สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้
พบกับดิฉันนางสาวกิจพรจุลกิจศรีสกุลค่ะ วันนี้เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะ ในเพจ zoodolearn มาดู๋ เดิ้ง เด้อนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมได้ทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook zoodolearn มาดู๋ เดิ้ง เด้อ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นช่องทางของ YouTube ค่ะ วันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ เป็นพี่มงคลส่งเสริมเจริญโชติค่ะ พี่กิตนะคะ จากสถาบันจัดการสวนสัตว์นะคะ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่กิต
สวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับผมกฤษนะครับจาก
ค่ะ
แซด เอ็ม ไอ นะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้มันเป็นวันที่ สิบเก้า มีนาคมเนาะ แต่ว่าในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันกบโลก แต่ว่าเราจะจัดก่อนหนึ่งวันละกัน เพราะว่าแขกรับเชิญของเราอ่ะเขาว่างที่จะมาพร้อมมอบความรู้ให้กับเราในวันนี้นะคะ ในวันกบโลกเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าให้เราเนี่ยตระหนักแล้วก็ทราบถึงว่ากบทุกชนิดกำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นั่นเองค่ะ แล้วก็การสูญพันธุ์เนี่ยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมจากมนุษย์และภาวะโลกร้อนในยุคปัจจุบันค่ะ คำถามก็คือแล้วกบเนี่ยสำคัญยังไงกับระบบนิเวศบนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าโลกร้อนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับกบ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันค่ะ วันนี้เราได้ผู้เชี่ยวชาญเป็นนักอนุกรมวิธานและนักสัตววิทยานะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ท่านแรกค่ะ พี่เขียงกีรติกัญญาค่ะ นักอนุกรมวิธานด้านสัตว์เลื้อยคลานและอดีตผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่เขียง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับพี่เขียงครับ
สวัสดีครับคุณกิตครับ
ค่ะแล้วก็ ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณอู๊ดค่ะ ปริญญาภวังคนันท์ค่ะ นักสัตววิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอู๊ด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอู๊ดครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ก็
สวัสดีครับอู๊ด
วันนี้เดี๋ยวเรา
สวัสดีครับ
<laughs> เรื่องของกบเนาะ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่าว่าเรื่องของกบเนี่ยเป็นยังไงที่มามายังไงนะคะ ก็บีอยากรู้ว่าพี่เขียงกับคุณอู๊ดอะค่ะ เริ่มมาสนใจเรื่องของกบได้ยังไงคะ ให้เป็นพี่เขียงก่อน
ครับ สำหรับผมก็อันดับแรกก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่นะครับ
ค่ะ
เป็นหน้าที่พอดีพอดีให้ไปดูแลเรื่องอาคารสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือสัตว์กลุ่มนี้ครับ มันเป็นข้อมูลที่มีให้สืบค้นน้อยมาก นั้นข้อมูลที่ที่ผมได้เนี่ยก็คือหลังจากที่เราเข้าไปรับหน้าที่ตรงนี้แล้วเราเราอยากจะแสดงเพราะว่ามันเป็นมันเป็นของแปลกของใหม่ แล้วก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของคนที่ได้เห็นเนาะสมัยนั้นก็จะมีสารคดีเรื่อง Poison Dart Frog หรือกบสารสอนพิษ ซึ่งซึ่งกำลังดังมาก เราก็เลย อันดับแรกก็คือพอพอเราสืบคนเนี่ยมันต้องมันต้องอ้างอิงเป็นบุคคลนะครับ สมัยนั้นก็มีอาจารย์อาจารย์ธัญญาจันอาจเนาะ กับอาจารย์จารุจินครับ
ค่ะ อืม
เพื่อเพื่อที่จะนำข้อมูลพวกนี้ครับมาพัฒนา
แล้ว
ในสถานที่เลี้ยงของสวนสัตว์ครับ
ค่ะ
ครับ
ของทางคุณอู๊ดล่ะคะเริ่มมาสนใจกบได้ยังไงคะ
สวัสดีครับ <coughs> ได้ได้ยินได้ยินใช่ไหมฮะ
ชัดเจนค่ะสัญญาณชัดเจนค่ะ
โอเคของผมก็สนใจมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วครับ
ค่ะ
พอดี เลี้ยงพวกปลาพวกอะไรมาก่อนแล้วก็เริ่มสนใจตัวที่พ่อพ่อพาพาไปสวนสัตว์พาต้าตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เริ่มซื้อหนังสือพวกแบบหนังสือภาพหนังสืออะไรเงี้ยครับให้ให้ดูแล้วก็เริ่มสนใจมาเอง
อืม
เริ่มศึกษาเองมาเรื่อยเลย ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่ แต่ก็รู้จักพี่ๆหลายๆคนในวงการตั้งแต่แรกๆนะครับที่แบบ เขาสนับสนุนเรื่อง งานวิจัย เอางานวิจัยให้อ่านตั้งแต่เล็ก
อืม ถือว่าเป็นความ
ๆก็ใช้เวลานานอยู่หลายปี
ชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่ามันมันก็หลายเรื่องตั้งแต่เรื่องปลาเรื่องแมลงสัตว์สัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์เลื้อยคลาน จนทุกวันนี้ก็ยังยังทำงานด้านนี้อยู่
ค่ะ
อ่ะ
แล้ว
อันนี้เสียงเสียงอู้อี้ไหมครับโทษทีถามถามอีกทีนึง
ชัดชัดเจนดีนะคะทางพี่ๆได้ยินชัดเจนไหมคะท่านผู้
ชัดชัดเจน
ชัดครับได้ยินชัดมาก
ชมได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนครับ
สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมนะตอนนี้ทั้ง ยี่สิบแปด ท่านนะคะทั้งสองช่องทางเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของกบในวันนี้นะคะที่มีที่เป็นหัวข้อของเราสามารถส่งคำถามมาได้เลยนะคะ ค่ะคุณอุ๊ดคุณอุ๊ดคะแล้ว หลังจากที่คุณอุ๊ดสนใจเรื่องของกบเนี่ยค่ะบีอยากทราบว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยมีกบ อยู่กี่ชนิดแล้วเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่แบบไหนคะ
ก็ตอนนี้ ราวๆร้อย เกือบเกือบร้อยแปดสิบได้นะครับ
ค่ะเกือบร้อยแปดสิบ
หรือหรือมากกว่าครับ
ค่ะ
ครับ ที่ยังไม่รวมพวกชนิดที่แบบเอ่อบรรยายชนิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้น
ค่ะ
ครับตัวเลขเดิมมันร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าตอนวันนี้
อืมถือว่าเยอะมาก
แล้วก็ ใช่ครับก็อ่าก็เจอตั้งแต่พื้นราบอ่ะครับ อ่าพื้นราบก็ในเมืองบ้างในสวนบ้าง ที่ราบริมทะเลไปจนถึง ป่าดิบเขาความสูงสองพันยอดดอยอินทนนท์อะไรอย่างนี้ก็เจอได้
ค่ะ
เจอทุกที่ว่างั้นเลย ประมาณนั้น ครับ
แล้วค่ะเราเรามีวิธีการจำแนกชนิดของกบเขียดคางคกอย่างเงี้ยค่ะยังไงบ้างคะมีวิธีการสังเกตยังไงสำหรับมือใหม่ที่เริ่มเข้ามาดูเรื่องของ กบอะค่ะ
อ่า ถ้ามือใหม่เนี่ยผมว่าต้องต้องดูลักษณะรูปร่างก่อน ยกตัวอย่างอึ่ง อึ่งก็จะรูปร่างกลมๆอ้วนๆแยกจากกบง่ายๆแล้วก็
ค่ะ
อ่ะผมไม่ได้บูลลี่นะก็อ้วน
อืม
พวกกบก็ผอมๆแต่กบคนก็จะงงอีกกบแล้วก็มีเขียดอีกกบกับเขียดก็ตัวใหญ่กับตัวเล็กกบก็ตัวใหญ่กับเขียดเขียดก็ตัวเล็กหน่อย ถ้าปาดก็จะเป็นแบบ นิ้วตีนมีแว่นดูดมีแผ่นดูดอะไรเงี้ยครับ ตาปนๆแต่ปาดมันก็จะแยกย่อยออกไปมีปาดร่อนปาดตะปุ่ม
อืม
อ่าอะไรพวกนั้น แล้วก็จะมีคังคกคังคกนี่ก็จะง่ายหน่อยก็ตัวแห้งๆ มีต่อมพิษผิวหนังแห้งแล้วก็มีตุ่มน้ำกระจายทั่วตัว
ค่ะ
อืม
หมดยังเดี๋ยวนะ
ค่ะแล้วคาง
หมดแล้วเด็ก
สลาแมนเดอร์อูด
คางคกเนี่ย ใช่
สลาแมนเดอร์
อ๋อซาลาแมนเดอร์
อ่า
ไม่ใช่กบพี่
อืม
อ่า
แต่ แต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันใช่ไหมครับ
มีหางแล้วกัน
มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
มีหางแล้วกัน
พวกกบเขียดอึ่ง
โอเค
เออ
อ่างนี่เขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มอะไรครับ บางคนจะสับสนระหว่างกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มัน
อ๋อถ้าถ้า
ควรจะแยกยังไง
amphibian เนี่ยก็เขาจะไม่มีเกล็ดครับ แล้วก็จะตัวเปียกชื้นอะไรอย่างนี้เออถ้าสัตว์เลื้อยคลานพวก reptile ก็จะมีเกล็ดปกคลุมตัว ช่วยป้องกัน การสูญเสียน้ำ amphibian เนี่ยเขาเขาต้องอยู่กับน้ำตลอด บางบางบางชนิดนะอะไรอย่างเงี้ยบางชนิดก็ทนทานได้ ห่างน้ำได้ ครับ
แล้ว แล้วเวลาเราเจอนี่ เราเจอตามพื้นนี่ลักษณะการเจอพวกกลุ่มเขียด กบ คางคกนี่ครับ ลักษณะพื้นที่ที่เจอนี่พอแยกได้ไหมครับ
ครับ
อย่างเช่น พวกปาดเนี่ยเขาจะไม่อยู่กับพื้นไหม เขาจะอยู่ตามผนังหรือว่าต้นไม้หรือเปล่า
อืม
แล้วกบก็จะอยู่แค่กับพื้น อย่างงี้เปล่าครับ มัน มันพอจะ แยกประมาณนั้นได้ไหม?
เอ่อ ได้ได้ครับถ้าเราเจอแบบอ่ะสมมุติไปเจออยู่ตามต้นไม้เนี่ยอ่าเราอาจจะแบบคิดได้ว่าเออไอ้นี่มันคือป่าหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ต้องมาดูลักษณะ
ครับ
อีกอีกทีหนึ่งว่าบางทีเราก็จะเจอกลุ่มกบบางชนิดที่อยู่บนต้นไม้ได้เช่นกลุ่มกบชะง่อนผา อะไรพวกนี้ก็จะอยู่บนต้นไม้เกาะอยู่บนต้นไม้บ้างตามหินบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อยกเว้นของแต่ละกลุ่ม เราก็จะต้องไปดูแต่ละกลุ่มนั้นอีกว่าเออหน้าตามันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบข้อยกเว้น ใช่ มีหนังสือกบขายครับ
อืม อ๋อ <chuckles> เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้อง insert ปกเข้ามาแล้วนะครับ ขายที่ไหนเผื่อคนสนใจรีบไปซื้อกันนะครับ ทีนี้พวกกลุ่มกบอย่างเงี้ยครับ พอพูดถึงกบเรามาพูด พอเขายกขึ้นมาให้มีความสำคัญกระทั่งเป็นวันกบขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องมีความสำคัญใช่ไหมครับ ความสำคัญของกบต่อมนุษยชาติเรานี่มันเป็นมิติไหนบ้างครับ ถามทั้งเอา เอาพี่เขียงครับ ขอพี่เขียงครับ ผู้อาวุโสครับ
ครับ ก็ ขออนุญาตเล่าเรื่องถึงถึงก่อนที่จะเป็นวันกบเนาะ
ครับ
ก็จะมีจริงๆมันเริ่มต้นมาจาก ปีสองพัน สองพันแปด
อืม
ถ้าเทียบก็ปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนาะห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ประมาณนี้นะครับในสมัยนั้นซึ่งซึ่งผมเริ่มต้นทำใหม่ๆเนี่ยเอ่อเริ่มศึกษาใหม่ๆเนี่ยกบมันมีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าชนิดเองนะครับปัจจุบันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมที่คุณอุ่นอู๊ดพูด
อืม
เอ่อในสมัยนั้นนะครับก็ความสำคัญก็มี เป็นอาหารเนาะ หลักๆก็คืออาหาร หรือแหล่งโปรตีนอาหารที่เราเห็นนี่ก็คือถ้าใครมาเที่ยวถ้าใครขับรถผ่านถนนสามศูนย์สี่เนี่ย
ครับ
เส้นระหว่าง ระหว่างปลาจีนเนาะมานครราชสีมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีมี มี มีป้ายว่าอึ่งย่างอึ่งสดอึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับมีขายเนาะ อันนี้คือความสำคัญของระดับระดับประชาชนทั่วไปหรือหรือแปลงเป็นแหล่งโปรตีนแหล่งอาหาร
เป็นอาหารเรา
สำหรับ ถ้ามองลึกๆลงไปก็จะเป็นอย่างเช่น มันช่วยกินแมลงเนาะ
ครับ
ช่วยกินแมลงช่วย กำจัดศัตรูพืช หรือว่าเป็นพวกลูกอ๊อดลูกยุงอะไรทั้งหลายเนี่ยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือควบคุมปริมาณ แต่ละชนิดให้ให้อยู่ระดับ พอควบคุมได้อะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งลูกอ๊อดบางชนิดมันจะกินกัน ครับนี่คือความสำคัญของโดยโดย โดยหลักๆนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งแหล่งยาเป็นเป็นยาก็ได้ครับเป็นยาก็ได้
ครับ
มีการนำไปคิดค้นหลายหลายชนิดด้วยกันนะครับ
อืม เป็น เป็นยาทางการแพทย์แบบจริงจังอย่างนี้ใช่ไหมพี่เขียง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับมี
อืม
มีผลงานวิเคราะห์อย่างเช่นในสมัยโบราณเนี่ย ในสมัยโบราณเนี่ยครับเขาใช้ยาง ยางของคางคกเนี่ยครับ
ครับ
เป็นพวกเอ่อพวก พวกเชื้อราครับเป็นพวกกากเกลื่อนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ครับ
ใช้ยาทางยางที่ตัวคางคกเนี่ยนะพี่เขียง
ใช่ครับใช้ใช้ยางคางคกมาทำ
ไปเป็นตัวรักษาอ๋อ
แบบให้มันให้มัน ให้มันปล่อยยางออกมาใช่ไหมครับ กระตุ้นให้มันปล่อยยางออกมาแล้วเขาก็จะขูดขูดขูดในเมื่อก่อนร้านขายยายาจีนก็จะมีพวกนี้อยู่
ครับ อืม
ครับ
มีความสำคัญมาดั้งเดิมแล้ว อืมกบนี่ ถือว่ามีส่วนช่วยบอกความสมบูรณ์ของพื้นที่กับมนุษย์เราได้ไหมครับพี่เขียงว่าเอ้ยกบแบบนี้ต้องอยู่ที่แบบนี้อะไรแบบนี้ครับ
พูดถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ก็จะบอกได้อย่างเช่นกบบนเขาอะครับกบบนเขาหรือว่าป่าบางชนิดที่อยู่บนเขา
ครับ
ครับ ถ้าว่า ป่าบางชนิดเนี่ยต้องอาศัยความชื้นขนาดนี้แล้วต้นไม้ที่มีโพรงมีแอ่งน้ำอย่างเงี้ยครับ เหมือนถ้าเราดูในสารคดีก็จะอย่างเช่นเราเห็น ต้นบอมเบเลียสหรือต้นสับปะรดสีอะครับที่มันมีแอ่งน้ำใช่ไหมครับแล้วก็ต้นแล้วก็กบสอนพิษขึ้นไปไข่ใส่อย่างเงี้ยครับอันของเราก็จะมีพวก
อ๋อกบ อา
ป่าตะปุ่มอย่างเงี้ยครับมันก็จะ
อืม
ไข่ในโพรงแล้วถ้าเราไปเดินในป่าเราจะได้ยินเสียงคล้ายๆคนผิวป่า ครับแล้วก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์หรือว่าความ
อ๋อ
แหล่งธรรมชาติที่ที่เขาจะอาศัยอยู่ได้หรือว่า บางชนิดอย่างเช่นเช่นเขาอาศัยอยู่มอสหรือว่าไลเคนเนี่ยครับ ที่ที่เราเรียกว่าปาดปาดมอสเนี่ยครับซึ่งมันตัวมันจะเหมือน
อืม
สีก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าต้องอยู่ในแหล่งที่มีความชื้นความอุดมสมบูรณ์ อย่างเช่นดอยอินทนนท์อย่างเงี้ยครับหรือว่าแหล่งสูงๆหน่อย
ครับ
ครับ
ก็คือประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอ ป่าแบบนี้แล้วมีกบหรือเขียดหรือป่าชนิดนี้แสดงว่า จะต้องสมบูรณ์จริงพวกเขาถึงจะอาศัยอยู่ได้เนอะพี่เขียงเนาะ
ใช่ครับใช่ครับอย่างบางชนิดเนี่ย
อืม
น้ำจะต้องมีไหลตลอดตลอดปีอย่างเงี้ยกบลูกอ๊อดบางชนิดเนี่ยจะเกาะที่ก้อนหินนะครับ
อ๋อครับ
เกาะที่ก้อนหินที่มีน้ำไหล แล้วก็จะอาศัยหากินจากตามก้อนหินที่มีน้ำไหลอย่างเช่นนะครับอย่างพวกนี้ครับอย่างเช่น
ครับ อืม
คางคกแคระอย่างเงี้ยครับลูกอ๊อดคางคกแคระลูกอ๊อด
ครับ
กบ กบลายหินอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ครับผม
เมื่อกี้มีคนให้ความรู้มาด้วยครับคุณศิริวัฒน์บอกว่ายางคางคก เป็นยาจีนชื่ออะไรครับเซียมเซียมโซ
เซียนโซ เซียมโซ
เซียมโซนะครับอ๋อนี่สิ
อ๋อขอบคุณมากครับคุณศิริวัฒน์
นะครับ คุณศิริวัฒน์แบะศรี
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้อันนี้เภสัชจากไอ้
นะครับ
นครศรีใช่ไหมครับ
หมายถึงคุณคุณศิริวัฒน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ทีนี้คุณอู๊ดมีอะไรจะเสริมไหมครับเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของพวกกลุ่มกบเขียดอึ่งอ่างต่อมนุษย์เราอย่างเงี้ยครับ
เออไม่ไม่มีครับ เป็นเรื่องความสวยงามด้วยครับ เสริมเรื่องความงามงาม
อ๋อ คนนิยม แล้ว
ครับความงามทาง
ถามคุณอู๊ดครับ
จิตใจ
ในใน ในเมืองไทยเราอะครับคุณอู๊ดมีงานวิจัยเกี่ยวกับกบเนี่ย เยอะไหมครับแล้วก็มีงานวิจัยตัวไหนที่สำคัญสำคัญน่าสนใจไหมครับ
เอ่อต้องบอกว่าผมผมอยู่ทางสายอนุกรมวิธานก็จะจะติดตามทางด้านงานพวกนี้มากมากกว่างานสายอื่น <laughs> ก็เลยจะจะเชี่ยวชาญด้านนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
เออครับแต่ว่าทุกๆวันเนี้ยครับมีงานทางด้านวิจัยทางด้านกบเนี่ยรวมถึงสัตว์กลุ่มนี้นะฮะก็จะมีความอัปเดตก้าวหน้าเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ
อืม
ครับ
แต่ก่อนนี้จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดหมายถึงจะจะไม่ค่อยมีความ active เท่าไหร่อืมอ่าทุกวันนี้แทบจะว่าเราเราเจอชนิดใหม่เยอะขึ้นเพราะว่ามีคนสนใจเยอะขึ้นครับ
อืม
อืม
ไม่ว่าจะนักวิชาการเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นผู้สนใจดีกว่าคนคนใหม่ๆที่เข้ามาอันนี้ก็เป็นเรื่องดีเพราะมันมีหลายๆหลายๆอย่างหลายๆช่องทางทางด้านโซเชียลมีเดียนี่แหละไม่ว่าจะทาง iNaturalist ก็ตามทางกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการค้นพบใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ยก ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ประมาณนี้
อย่างเช่น ชื่อ ชื่อตัวอะไรบ้างครับ กบอะไรบ้างครับ ที่ในเร็ว ๆ นี้ที่เราพบชื่อใหม่ ๆ อย่างเงี้ยครับ